สวัสดีเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ ผมมีเรื่องที่จะมาฝากเพื่อนๆหนึ่งเรื่องครับ เกี่ยวกับเรื่องการกดติดตามครับ ถ้ามีลักษณะแบบว่าทำแบบผิดปกติวิสัยนะครับเนาะของการกดติดตามซึ่งกันและกันนะครับเด้ออย่างเช่นกดติดตามมาแล้วจะกดติดตามกลับเนี่ยให้ระวังไว้นะครับเด้อการสร้างปฏิสัมพันธ์นี่ถ้าผิดปกติวิสัยนี่ระบบ AI แพลตฟอร์มของ Facebook เพิ่นนี่สิจับตามองนะครับเด้อว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันผิดธรรมชาตินะครับเด้อดีที่สุดครับคือให้เพื่อนๆทำคลิปสร้างคลิป Real นะครับเด้อถ้าคลิปเฮานี่สร้างออกมานี่เป็นที่น่าสนใจของเพื่อนๆบ่อึดครับผู้ติดตามครับ เดี๋ยวสิตามมาเองครับ ถ้าเพื่อนเฮ็ดผิดกฎมาตรฐานชุมชนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับเนาะผิดธรรมชาติของเพิ่นเนาะครับเนาะระบบ AI ของแพลตฟอร์ม Facebook เพิ่นนี่สิจับตามองนะครับนะลักษณะของเพื่อนที่ทำไปนี่มันผิดปกตินะครับนะทาง AI เพิ่นอาจสิจำกัดบัญชีของเพื่อนๆเป็นเวลาหรือเป็นหลายๆชั่วโมง หรือเป็นหลายๆวันก็ได้ครับ อันนี้ฝากให้เพื่อนๆเป็นข้อคิดนะครับเนาะผมก็มีเรื่องมาฝากเพื่อนส่ำนี้แหละครับ บ๊ายบายครับ